อุปกรณ์ของเราก็จะมี แม็กนะแม็ก อันใหญ่เบอร์ใหญ่เลยนะครับใหญ่สุดก็ได้นะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะกรรไกรกรรไกรที่ใช้ตัดพลาสติกได้นะคะ แล้วก็ เราจะทำได้หลายแบบนะคะรีไซเคิลขวด เดี๋ยวจะหาว่า รู้แล้วไม่บอกต่อนะคะ เราก็จะมา ตัดขวดนะคะตัด ตรงปลายตรง ก้นขวดนะคะไม่ต้องตัดหมดนะคะเหลือไว้นิดหน่อยก็ได้หรือเอาจะแบบว่าเอามาประกบกันตรงนี้นะคะประกบกันก็ได้ แล้วเราจะติด หรือเราจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ติดกันอย่างนี้นะคะ หรือใครจะ ใช้เทคนิคแบบว่าเอาสกอตเทปมาติดก็ได้แล้วก็ทำเป็นลวดลายระบายสีอะไรก็ได้แล้วเราก็ใช้เอ่อน้ำยาล้างเล็บนะคะลบไอเนี่ย ลบตัวสกรีนตรงที่ขวดนะคะ อย่าง เราแล้วเราจะทำเป็น อันนี้ก็ได้นะคะ ตัดเป็นรูปหัวใจ นะคะแล้วก็ทำเป็นระบายลงมาก็ได้นะคะ ทำเป็นระบายอย่างนี้นะคะเป็นมูรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะระบายมันก็จะเป็นอะไรที่เก๋นะคะหรือถ้าใครต้องการแบบว่า เอารูปไปติดก็ได้นะคะตรงนี้สกรีนลายก็ได้หรือเราจะเอาเป็นรูปตัวเราหรือ รูปวาดก็ได้นะคะ หรือเราจะเอาเป็นสีทองก็ได้หรือสเปรย์พ่นก็ได้นะคะแล้วแต่ขั้นตอนแรกก็จะเตรียมขวดอย่างนี้นะคะ ขวดน้ำเปล่านะคะ ขวดพาราไดซ์ขายก็ รู้สึกว่าจะกิโลละสิบบาทนะคะ แต่ก็เก็บไว้ทำประโยชน์ให้มันได้สูงสุดดีกว่านะคะ หรือจะตัดเป็นลายกระหนกนะคะ เนี่ยก็จะตัดเป็นมูรี่ลายกระหนกนะคะเป็นมูรี่เป็น background ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมกันเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะสวยมากนะคะถ้าใครได้ดูแฟชั่นโชว์เห็นเอ่อฉากหลังของคริสเตียนดิออร์ไหมคะของดิออร์ก็จะมีดอกไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีขาวไปหมดอะไรเงี้ยเราก็ไปยุกใช้เป็นขวดก็ได้ นี่เราจะตัดเป็นทางยาวนะคะ ตัดเป็นทางยาวแล้วก็มาสานสานอย่างเงี้ยนะคะ สาน ทำเป็นร่มก็ได้นะคะ แล้วก็ทำเป็นตะกร้าก็ได้นะคะจากขวดพลาสติกนะคะ ดีกว่าทิ้งหรือขายนะคะหรือว่าเราจะทำเป็นแบบว่า เอ่อเป็นฉากก็ได้นะคะ นี่ก็ทำได้หลายอย่างนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นมูลี่นะคะนะคะ มูลี่หัวใจสวย สวยนะคะทำเป็นมูลี่อันนี้ทำเป็นมูลี่หัวใจแต่ยังไม่ได้พ่นสเปรย์นะคะ จะทำเป็นสีขาวค่ะนี่สวยมากค่ะสวย ถ้าทำแบบนี้ก็คือเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมที่จะทำเป็นฉากนะคะเป็นฉากก็จะตัดในลักษณะนี้นะคะ ตัดในลักษณะนี้ ว่างๆก็นั่งทำนะคะ นั่งฟังพระไตรปิฎก นะคะ นั่งฟังพระไตรปิฎกพิจารณาธรรมไปแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็นั่งตัดนะคะนั่งตัดแล้วก็นั่งหนีบ staple อย่างเงี้ยนะคะนี่นะ ร้อยต่อกันแล้วเราก็ห้อยใส่ เชือกก็ได้หรือว่า ถ้าเรามีเชือกเอ็นนะคะก็สามารถทำได้ดีกว่าทิ้งนะคะขวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะตัดอย่างนี้นะคะถ้าทำถ้าจะสานเป็นตะกร้านะคะ ก็ตัดเป็นอย่างนี้ ตัดเป็นสายยาวๆอย่างนี้นะคะ ตัดเป็นสายแนววงกลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สานทำตะกร้าหรือทำเป็น เอ่อมูรีระบายลงมาเป็นในรูปลักษณะต่างๆแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะ คนชอบไม่เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคะลบสกินตรงขวดเนี้ยใช้ น้ำยาล้างเล็บนะคะน้ำยาล้างเล็บหรือ อะไรที่มันลบได้นะคะแล้วแต่คุณจะหาได้นะคะแต่ฉันคิดว่าน้ำยาล้างเล็บเนี่ย เอ่อ เอ่อง่ายสุดนะคะขวดละสิบห้าบาทค่ะส่วนขวดละสิบห้าบาท นี่ค่ะ น้ำยาล้างเล็บนะคะเนี่ยค่ะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะภาษาอังกฤษพอดีอ่านไม่ออกนะคะ พูดได้นิดหน่อยแล้วก็อ่านไม่ค่อยออกนะ นะคะก็ติดกันแล้วอุ๊ยดูสวยนะคะเป็นฉากกั้น ดูสิคะ แล้วเราก็เอาเอ่อ เอ่อกระดาษห่อของขวัญก็ได้นะสีที่เป็นสีทองหรือว่าเอ่อ เอ่ออะไรนะกระดาษเทปที่เป็นเลื่อมๆนะคะหรือเราแล้วเราก็พ่นสเปรย์อะไรเงี้ยหรือว่าแล้วเราก็ติดกระดาษเลื่อมๆเป็นรูปหัวใจก็ได้รูปสัตว์ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ก็สวยดี เดี๋ยวจะหาหาว่าไม่บอกเนี่ยตัดเป็นรูปกระหนกเนี่ยก็ตัดแล้ว ตัดแล้ว ตัดแล้วเห็นไหมคะมันจะออกมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยู่กันเยอะๆมันจะออกมาอย่างเงี้ยมันจะ โมเดิร์นนะคะมองไกลๆโดนไฟแล้วมันก็จะสวยเนี่ยยังไม่ได้พ่นสเปรย์นะคะแต่ตัดแล้ว เนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็มีรูปหัวใจและโคมระยาเป็นทำมาจากขวดพลาสติกเนี่ยค่ะเป็นรูปหัวใจเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็เป็นใบโพธิ์อะไรเงี้ย พ่นสเปรย์สีทองก็สวยนะคะเนี่ยต้นไม้กิ่งไม้แห้งนะคะเก็บมาแล้วก็จะพ่นสเปรย์สีขาวแล้วก็เอามาทำเป็นนี่แหละค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอ๋ออันนี้ก็เป็นปลีกนะคะ ปีกทำจากเศษถุงขนมค่ะ ถุงขนมพวกเรพวกเอ่อ เอ่อขาไก่อะไรขนมที่มีที่มีข้างในมันเป็นเลื่อมๆนะคะเราก็ตัดเอาข้างตัดเอาเป็นแผ่นๆแล้วเราก็มาทำเนี่ยค่ะ พับนะคะตัดเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเราพับทำใบสีนะคะแล้วเราก็มาทำเป็นปีกนกนะคะทำเป็นปีกนางฟ้าก็ได้สวยเก๋ดี ดีกว่าทิ้งนะคะ อันนี้ก็เตรียมเตรียมทำเป็นเอ่อ เอ่อเนี่ยค่ะ เตรียมทำเป็นฉากนะคะเป็นฉากกั้นอันนี้ก็จะใส่ทองนะคะจะติดทองเป็นเป็นเอ่อทองเหมือนแบบอันนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยม เหมือนฉากไทยนะคะเหมือนฉากไม้อะไรเงี้ยแต่จะจะเอาเอ่อ เอ่อเอาสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ที่เป็นทองนะคะหรือว่าที่เป็นเงินหรือที่เป็นเลื่อมๆมาติดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะปิดรอยเอ่อแม็กนะคะ ปิดรอยแม็กที่เราหนีบไว้นะคะ ก็จะดูเก๋มากแล้วก็จะดูดีที่สุดนะคะอันนี้ก็ที่ตัดแล้วนะคะรวบรวมมาเยอะเลยค่ะอ๋อเนี่ยค่ะ นี่คือถุงขนมนะคะอ๋ออันนี้ถุงมาม่าค่ะอันนี้ถุงมาม่าเราก็จะตัดนะคะเนี่ยตัดลักษณะนี้ตัดลักษณะนี้นะคะเป็นความยาวถุงหนึ่งก็จะตัดได้ประมาณ สามถึงสี่ แผ่นนะแล้วก็พับอย่างนี้ แล้วทำเป็นปีกนกอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะปีกนกนะคะดูสิคะ เนี่ยค่ะก็จะมีสีทองด้วยสีทองนี้ก็จะมีกระดาษเอาใช้กระดาษห่อของขวัญก็ได้นะคะหรือว่าใช้เอ่อ เอ่อถุงเอ่อที่บรรจุ ผงซักฟอกก็ได้ค่ะ อืมผงซักฟอกนี้มันก็จะมีสีอย่างเช่นบรีชอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีสี ม่วงสีฟ้าสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาทำได้นะคะ ทำอย่างนี้เป็นสีสันนะคะก็จะสวยมากนะคะ อืม แต่ชอบอันนี้มากชอบอันนี้มากค่ะเป็นรูปหัวใจ คือถ้าโดนไฟส่องแล้วมันก็จะสวยระยะอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะมันก็จะระยะอย่างนี้เลยนะคะ มันก็จะห้อยนะคะเป็นรูปหัวใจ ห้อยอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ศิลปะค่ะบ้านก็จะรกหน่อยนะคะช่างศิลปะ นี่ค่ะ สวยค่ะถ้าเราทำพ่นสเปรย์สีทองเข้าไปแล้วก็ติดกากเพชรนะจะสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ย ถามว่าคิดได้ไงหรอ ไม่รู้ว่าคิดได้ไงเหมือนกันนะมันก็อาจจะเกิดจากการใช้สมาธิ นะคะปัญญาก็เลยเกิด <laughs> ถูกไหมคะ แล้วก็คิดดีนั่นแหละค่ะคิดดีคิดดีแล้วก็ทำออกมาดีนะคะ ใส่จินตนาการที่ประกอบด้วยประโยชน์นะคะ อืม เนี่ยค่ะ ความคิดไม่หยุดนิ่งค่ะแต่ทำยังไม่เสร็จสักทีค่ะเป็นอย่างนั้น เนี่ยค่ะอันนี้เป็นฉากสวยอันนี้กำลังทำค่ะเพิ่งเริ่มทำ เพิ่งเริ่มทำฉากอ่าสวย ดีกว่าใช้เวลาไปเปล่าๆไม่มีอะไรเรานั่งฟังธรรมะหรือเรานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเราก็ทำนะคะทำอย่างนี้นะคะ ก็สวยเราทำเป็นรูปหัวใจไหมคะสวยนะคะก็ไฟสาดนิดนึงอะไรแล้วปิดไฟมืดๆก็จะสวยมากนะคะถ้าเป็นฉากหลัง และอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อใบใบเอ่อใบหมากค่ะใบ ใบเอ่อลานนะคะใบลานเล็กๆที่เขาแต่งตกแต่งนะคะพอดี ใบมันตายนะคะใบมันตายแล้วเราเก็บไว้นะคะตากแดดให้แห้งแล้วเราก็มาพ่นสเปรย์สีทองและเราก็ท่อแป๊บ พี วี ซี เล็กๆก็ได้ค่ะ มาพ่นสเปรย์สีทองก็ได้นะคะแล้วเราก็ ติดติดใบหมากแห้งนะคะอย่างนั้นนะคะ แล้วมันก็จะได้เป็นต้นหมาก ที่ดูคลาสสิกแล้วก็สวย ส่วนอันนี้นะคะส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นแห้งนะคะ ดอกไม้ที่เราใช้มาบูชาพระอะไรอย่างเงี้ย นะคะเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะเราก็มาตากแดดให้แห้งและทีนี้เฟิร์นอ่ะมันก็เหมือนแบบมันสตาร์ฟนะคะมันก็จะอยู่อย่างนี้เลยมันก็กลายเป็นเฟิร์นที่แห้งนะคะแล้วเราก็เอามาทากาวนะคะกาวลาเทกนะคะกาวลาเทคแบบถูกๆก็ได้ที่เป็นน้ำนะคะ เห็นไหมคะทากาวแล้วเราก็เอากากเพชรโรยค่ะโรยแล้วมันก็จะสวยค่ะเป็นเฟิร์นระยิบระยับเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะดอกไม้ทิพย์ค่ะเกิดจากจินตนาการ <laughs> เนี่ยค่ะในลักษณะนี้พอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ เอากาวลาเท็กซ์หรือพ่นสเปรย์ก็ได้แล้วแต่คุณ นะคะ แล้วแต่คุณจะทำเนี่ยค่ะเวลาว่างฉันก็นั่งตัดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยค่ะว่างๆ อ๋อ แค่เรา ได้ทำอะไรที่มันดูไร้ค่าแต่มันทำแล้วมันมีประโยชน์ ทำให้มันมีประโยชน์ทำให้มีคุณค่าขึ้นมาเนี่ยก็เป็นความคิดที่ดีแล้วนะคะ ถูกไหมคะเราไม่ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ถือว่าได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ การนั่งตัดขวดเนี่ยเรา นั่งตัดขวดนั่งตัดอันนี้นะคะเราไม่ต้องขยับเขยื้อนไปไหนอ่ะใช้เวลานั่งสักสองชั่วโมงตัดเนี่ยไม่ได้ทำอะไรสองชั่วโมงเนาะ เท่ากับเราไม่ได้ฆ่าสัตว์เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนสองชั่วโมงอ่ะ <laughs> โอเคค่ะโอเคเนี่ยทำอันนี้ทำเป็นเอ่อเป็นเอ่อตารางสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะทำเป็นร่มก็ได้ อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มทำเดี๋ยวจะตัดขวดทำอันนี้อีกแล้วเนี่ย จะทำเป็นฉากเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ รูปเข้าไป โอเคค่ะแค่นี้นะคะสิบสามนาที สองนาทีสิบสามนาที